Perfect strangers, just the two of us. 침묵 속에 대화 till the sundown. 말하지 않아도 만
คลิปแต่งตัวมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นเดรสที่ช็อปมาจากใน Shopee ทั้งหมดเลยนะ ราคาดีแล้วก็น่ารักทุกตัวเลยใส่ได้หลายโอกาสด้วยทุกคน จะไปคาเฟ่ไปทำงานไปเที่ยวคือได้หมดเลยนะ แล้วที่สำคัญเหมาะกับคนวัย สี่สิบ บวกบวกแบบปุ่นยังแต่งได้อยู่นะคะ แล้วก็คนที่อวบก็ยังสามารถใส่เดรสทุกตัวในวันนี้ได้นะ แล้วก็บางตัวช่วยพรางหุ่นได้ด้วยนะคะทำให้เราดูผอมลงได้ด้วยนะ ส่วนจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
From now I am with you. Only, only.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่องปุนปุนค่ะ วันนี้นะคะเราเบรกกันเรื่องสกินแคร์ไว้ก่อน แล้วก็มาเข้าเรื่องของการแต่งตัวกันบ้างนะ วันนี้ปุ่นก็จะมาแต่งชุดที่ช็อปมาทั้งหมดใน Shopee ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ ต้องบอกว่าห่างหายจากตอนที่แล้วที่เป็นตอนแต่งตัวเสื้อผ้าใน SHEIN ไปประมาณโหนานอยู่นะทุกคน เพราะว่าปุ่นป่วยนะ แล้วก็คือพอหลังจากที่ป่วยอ่ะ คือน้ำหนักกระเด้งขึ้นมาเลย เพราะว่าไม่มีกำลังใจจะลดน้ำหนักนะ แล้วพอตอนนี้อาการป่วยปุ่นดีขึ้นแล้ว ปุ่นก็เลยเริ่มกลับมาฮึดลดน้ำหนักใหม่ ตอนนี้น้ำหนักกำลังลงไปตามลำดับแล้วกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีเลยนะคะ ก็แต่ว่ายังคงเป็นสาวอวบอยู่นะ เพราะก่อนหน้านี้คืออ้วนแบบระเบิดระเบ้อมากทุกคน ใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วก็เลยเริ่มแบบอยากจะมาแต่งตัวอีกครั้งนะคะ ก็เลยมาทำคลิปแต่งตัวให้ทุกคนได้ดูกันนะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเสื้อผ้าที่อยู่ในหมวดของ jumpsuit แล้วก็เดรสที่ปุ่นซื้อมาจากใน Shopee นะ ซึ่งคนวัย สี่สิบ บวกๆแบบปุ่น แล้วก็เป็นสาวไซส์ L แบบปุ่นใส่ได้เลยนะ ยิ่งถ้าเป็นสาวไซส์ S ไซส์ M นะใส่แล้วสวยแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวปุ่นจะแปะพิกัดของเสื้อแต่ละตัวไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะ ลองไปดูกันได้นะคะเผื่อใครอยากไปสอยตามนะคะอ่ะก่อนอื่นนะคะปุ่นขอบอกสัดส่วนของปุ่นเองก่อนนะ ว่าตอนนี้สัดส่วนปุ่นอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ก็คืออกประมาณ สามสิบสี่ นะ แล้วก็เอวประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็สะโพกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ค่อนไปทาง สามสิบแปด ครึ่งนะคะ สัดส่วนปุ่นอ่ะบางชุดเป็นแบรนด์แบบไซส์จิ๋วๆแบบสำหรับคนสาวตัวเล็กปุ่นจะอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล เลยนะทุกคนคือหนักมาก แต่ว่าตอนนี้กำลังเร่งลดน้ำหนักเพื่อให้กลับไปอยู่ไซส์ S ไซส์ M ให้ได้นะ ถ้าเกิดปุ่นทำการลดน้ำหนักสำเร็จแล้วเนี่ยปุ่นจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์การลดน้ำหนักให้ทุกคนได้ดูกันยังไง ถ้าเกิดใครอยากดูก็ฝากติดตามที่ช่องไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าเอาจริงมากๆ แล้วก็ลดความอ้วนลงมาตามลำดับแล้วนะ jumpsuit ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่ปุ่นชอบมากๆ ทุกคน คือมันน่ารักมาก แล้วมันแบบ มันใส่ได้แบบไปเที่ยวก็ได้ไปคาเฟ่ก็ได้เนอะแล้วที่สำคัญคือเนื้อผ้ามันดีนะคะไม่บางขนาดนั้นนะแต่ถ้าใครกลัวบางเนี่ยก็ใส่เป็นแบบกางเกงข้างในแบบปุ่นนี้ก็ได้นะคะเนี่ยใส่กางเกงนี้ก็ได้กันโป๊เนาะเพราะว่าเขาไม่มีซับในให้นะแต่ว่าเนื้อผ้าก็คือโอเคเลยมีความแบบยืดยืดนิดนึงมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่ตึงเกินไปอ่ะโดยเฉพาะคนสาวอวบแบบปุ่นอ่ะใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้รัดจนเกินไปเนี่ยคือมันมีความ detail ลูกไม้ตรงแขนตรงขาอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงขาก็มี detail ด้วยเนาะมันก็เลยน่ารักดีนะคะแล้วก็มีโบอย่างเงี้ยดูเป็นแบบสาวหวานแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสเนาะแต่ว่าข้อเสียของชุดนี้ก็คือมันเป็น jumpsuit เวลาที่เราจะเข้าห้องน้ำมันจะแอบลำบากนิดนึงเพราะเราต้องรูดแล้วก็ถอดทั้งชุดนะคะที่เหมาะกับคนสาวไซส์ L แบบปุ่นเลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยตรงช่วงคอมันจะมีความเป็นแบบตัว V อ่ะมันทำให้มันดูไม่ตันเวลาที่เราใส่แล้วจะดูแบบเพรียวขึ้นนะคะมากกว่าคอกลมนะแล้วก็มันมี detail เป็นโบผูกตรงเนี้ยมันน่ารักมากๆเลยเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาตัดขอบด้วยลูกไม้อย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนลดความตันช่วงบนได้ด้วยนะคะมันเหมือนมีแบ่ง part ออกไปแบบนี้เนาะมันก็ทำให้ดูเพรียวขึ้นนะคะเป็นชุดที่แบบใส่ได้บ่อยแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะอ่ามาที่ตัวถัดมานะคะอันนี้เป็นเดรสนะนี่ตัวนี้ก็เป็นเดรสอีกตัวที่ใส่ไปทำงานก็ได้นะทุกคนหรือว่าจะใส่ไปเที่ยวไปคาเฟ่อะไรได้หมดและที่สำคัญตอบโจทย์คนอ้วนคนอวบด้วยนะทุกคนเพราะว่านี่หนึ่ง detail ตรงนี้พรางต้นแขนได้ด้วยนะคะว่าแขนเราใหญ่หรืออะไรแบบนี้ก็คือพรางไปหมดเลยนะคะแล้วก็เสื้อเขามันจะมีความเป็นทรงแบบว่าปล่อยๆนะคะแต่ว่าเราสามารถมัดเชือกด้านหลังนี้มัดโบอย่างนี้ได้นะคะแล้วก็รัดให้มันแบบแน่นขึ้นมันก็จะมีความแบบว่าทำให้เอวเราคอดลงแล้วมันก็ดูมีสัดส่วนมากขึ้นมันไม่ได้แบบปล่อยตรงซะทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันหลวมๆอ่ะแล้วเนื้อผ้าก็ยับยากด้วยนะคะมันหลวมๆแล้วมันทำให้แบบพรางพุงพรางอะไรเราได้ดีนะแต่ยังคงมี detail ตรงเนี้ยตรงเอวที่มันแบบว่าเข้ารูปเนอะมันก็ทำให้ไม่ได้แบบว่าปล่อยเกินไปดูพองเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเดรสของที่ร้านคุณเองนะชื่อร้านว่า Darin Official นะคะเดี๋ยวคุณแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ละกันปกติจะมีใน ไอ จี แล้วก็ใน Facebook Page นะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ลงขายใน Shopee ด้วยเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณไปลงขายในนั้นให้นะเดี๋ยวมาแปะลิงก์ให้ด้วยก็เป็นเดรสที่แบบว่าเนี่ยดูตัวเสื้อดิมันเป็นเสื้อที่หนาพอสมควรเลยนะไม่ต้องใส่ซับในก็ยังได้นะคะแล้วก็เนี่ยมันมี detail อ่ะทุกคนมันเป็นลายแบบ detail ในตัวน่ารักนะคะตัวเนี้ยแล้วเหมาะกับคนที่แบบอวบๆหน่อยอ่ะใส่ได้เลยแล้วก็จะใส่ไปทำงานไปเที่ยวไปคาเฟ่ไปกินข้าวอะไรคือได้หมดนะเป็นตัวที่คุณใส่บ่อยมากแล้วก็ใส่ถ่ายงานใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่อ้วนๆก็คือใส่แต่ตัวนี้เพราะเป็นเดรสตัวเดียวที่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันเอาอยู่นะทุกคนมาที่ชุดถัดมากันบ้างนะคะนี่จ้า นี่มาเป็นเซตเลย คือได้ทั้งหมวกนะทุกคน แล้วก็ได้เดรสแบบนี้เลย เป็นชุดที่คุ้มค่ามาก ปุ่นชอบมากนะคะ แล้วก็ช่วงที่อ้วนมากๆ ปุ่นใส่ตัวนี้บ่อยมาก แล้วหลายๆคนจะเห็นนะ ถ้าใครดูคลิปที่ช่องปุ่นอาจจะเห็นว่ามีเสื้อตัวเนี้ยอยู่ในหลายๆคลิปเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ง่าย ใส่สบายมากๆ แล้วผ้าก็ดีมาก คือมันแบบยับยากนะคะ คือมันเป็นทรงที่แบบยับยังไงก็ยังดูใส่ได้อะไม่ต้องรีดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผ้าไม่บางเลยทุกคนดูสิ เนี่ยขนาดไฟส่องอย่างเงี้ยยังไม่เห็นข้างในเลยนะคะ แล้วก็เขาคุ้มมากทุกคน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มราคาแบบน่ารักด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดแบบสองสามร้อยหรือไงไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามีหมวกมาให้ด้วย มันสีแมทช์กันเข้าชุดกันด้วยทุกคน คือเป็นเซตที่แบบแนะนำมากๆ ปุ่นไม่รู้ว่าของหมดหรือยัง เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ละกัน ใครอยากตามไปลองตามดู ก็คือแบบชุดเนี้ยเอาไปใส่กับผ้าใบอ่ะน่ารักมากเลยนะทุกคน แล้วก็คือเอาไปคาเฟ่ไปอะไรก็ได้หมดเนี่ยดูดิ มันมี prop ไว้ให้เราถ่ายรูป มีหมวก มีอะไรแบบเนี้ย เป็นชุดที่คุณใส่บ่อยมากจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญพรางหุ่นคนอ้วนไซส์ L แบบเราๆได้ดีมากทุกคนเนี่ยดูสิ คือเขาจะมี detail ตรงแขนแบบเนี้ย เป็นแขนพองๆนะคะ แล้วก็ทำให้แบบอำพรางช่วงแขนใหญ่ไปได้ด้วย แล้วก็ปุ่นชอบที่มันเป็นคอแบบเนี้ย ปุ่นชอบเสื้อคอแบบนี้นะคะ ไม่รู้ทำไมปุ่นรู้สึกว่าใส่แล้วปุ่นชอบอะเออ <laughs> มันก็เลยแบบถูกใจปุ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใส่สบายมากทุกคนผ้านิ่ม แล้วก็แบบใส่สบาย แล้วก็มันเป็นทรงปล่อยๆแบบเนี้ย เห็นปะ คือกินข้าวอิ่มๆพุงป่องพุงออกก็ยังดูแบบพรางหุ่นได้ด้วยนะคะ คือแบบดีมาก แล้วก็ข้างหลังนะคะ เห็นไหม มันจะมี detail เป็น smock เว้าข้างหลังนิดนึงทำให้ชุดมันไม่ได้ดูเรียบจนเกินไปนะคะ แล้วก็แบบเออ น่ารักอ่ะ มันลำลองใส่ได้บ่อยเลยนะคะ ชอบมากๆเลยตัวนี้อ่ะมาที่ตัวถัดมากันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นเดรสที่ปุ่นชอบมากๆ เคยใส่ถ่ายงานอยู่บ้างนะ ถ้าใครเคยเห็นในคลิปบางตอนเนี่ยจะมีชุดนี้อยู่นะคะ ก็คือเป็นตัวที่แบบสวยอะทุกคน แล้วก็คือสามารถใส่ไปทำงานได้เลยนะ ชุดนี้มันมีความเรียบร้อยในตัว แต่ว่าเรียบร้อยแบบไม่ได้น่าเบื่อนะ มันยังดูมี detail ในชุดอยู่นะคะ แล้วก็เป็นผ้าชีฟองแบบว่าลื่นๆใส่สบายมาก แล้วก็โปร่งนะคะ ไม่ร้อนเลย ถึงจะแขนยาวแต่ว่าผ้าเขาโปร่งนะ แล้วก็ไม่ทำให้เราร้อนนะคะ แล้วที่สำคัญมี detail ตรงไหล่แบบเนี้ย มันทำให้ยิ่งถ้าใครเป็นคนมีไหล่อะพอใส่อย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าเฮ้ยไม่อ้วนไหล่ไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็พรางความแบบว่าต้นแขนใหญ่ได้บ้างด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีเว้าๆตรงนี้แบบพรางไว้เนาะ มันก็จะดูแบบผอมลงนะ แล้วก็มีระบายน่ารักแบบนี้นะคะ ทั้งด้านหลังด้วยก็มีระบายแบบนี้เลยนี่ แล้วก็มันจะเป็นชุดที่ดูมีความเป็นแบบคุณหนูหน่อยนะ เพราะว่ามีผูกโบตรงนี้ด้วยดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดรสเนี่ยยาวนะไม่สั้นใส่ไปทำงานคือเรียบร้อยแล้วก็สวยเลยนะคะพุงนะคะก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าเป็นเสื้อแบบปล่อยๆเนาะแต่ว่าปล่อยแบบไม่ได้โคร่งจนเกินไปแล้วกินข้าวอิ่มๆเนี่ยมันก็ยังแบบ พรางหุ่นได้อยู่นะคะ ก็คือเป็นเดรสที่ชอบมากๆเลยทุกคนเดรสตัวเนี้ยมาที่เดรสอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับตัวเมื่อกี้สีชมพูเลยนะ ก็คือแบรนด์ Style by V นะคะ ก็ลืมบอกไปตัวเมื่อกี้มีซับในทั้งตัวเลยนะทุกคน คือการตัดเย็บของแบรนด์นี้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีซับในทั้งตัวเหมือนกันนะคะนี่ ขนาดปุ่นใส่กางเกงข้างในสีดำแบบเนี้ย มันก็ยังทึบมองไม่เห็นเลยนะ ถือว่า safe ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็เป็นเดรสที่ปุ่นว่าจะใส่ไปคาเฟ่ก็ได้นะ หรือว่าใส่ไปทำงานคือเหมาะเลย เพราะมีความเรียบร้อยนะคะ ดูสิ เนี่ย มันเป็นเดรสยาวที่เรียบร้อยเลย แต่ว่าถ้าไซส์ที่แบบเล็กกว่านี้ มันก็จะมีความสั้นกว่านี้ ส่วนตัวปุ่นอะอยากแอบให้มันสั้นกว่านี้นิดนึงอย่างเงี้ย มันก็จะน่ารักขึ้นนะคะ แต่ว่ายาวอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็โอเค เนี่ย แล้วก็ detail ก็จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็นคอปีนนะคะ ซึ่งก็จะทำเป็นชั้นตรงนี้ไว้นะคะ ก็น่ารักเลยเนี่ย ลายผ้าก็น่ารักด้วยนะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าใบนึงอย่างเงี้ย ก็ดูเป็นทางการขึ้นแล้วทุกคนเนี่ย ไปพบลูกค้าไปทำงานคือได้หมดเลยเนี่ย แล้วก็คนอ้วนแบบปุ่นไซส์ L นะคะ ใส่แล้วก็ยังดูแบบไม่อ้วนด้วย แล้วก็ไม่ได้รัดจนเกินไปด้วยนะคะ เป็นเดรสใส่ทำงานอีกตัวที่แนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่ามีความสุภาพเรียบร้อย แล้วก็เป็นลุคที่ดูแบบคุณหนูด้วยนะลุคนี้ มาที่เดรสอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเหมาะกับสาวหวานนะ ใครที่ชอบความหวานหวานมีโบ มีระบาย ฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วนะคะ น่าจะชอบชุดนี้นะ เป็นอีกชุดหนึ่งที่ปุ่นแบบก็ชอบนะ เพราะว่ามันใส่แล้วมันพรางหุ่นที่สำคัญสีดำเรารู้กันอยู่แล้วเนอะว่าสีดำมันจะช่วยทำให้เราดูผอมลงได้ด้วยนะระบายตรงนี้มี detail มีอะไรแบบค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแต่เป็นชุดที่ปุ่นว่าน่ารักนะ ปกติปุ่นจะไม่ใช่สาวหวานใส่ระโบใส่ระบายอะไรขนาดนั้น แต่อันเนี้ยปุ่นว่ามันน่ารักดีนะคะ มันดูเออเก๋ๆดีนะ ชุดนี้นะคะเป็นของ Flat นะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ ตัวนี้ปุ่นไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันยังมีอยู่ไหมเพราะตอนที่ปุ่นซื้อเหมือนกับว่าเขาเอามาลดราคา แล้วมันน่าจะแบบว่าใกล้หมดไปแล้วอะอาจจะไม่ได้มีแล้วแต่ถ้ามีเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับเดรสตัวนี้นะ ก็เป็นเดรสอีกตัวที่แบบเฮ้ยน่ารักปุ่นใส่ไปคาเฟ่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเอ้ยโอเคเลยนะ ไม่ได้ร้อนจนเกินไป เพราะว่าตรงจักก็แบบเป็นระบายแบบเนี้ยมันก็ไม่ร้อนนะ มันก็แบบถึงจะแขนยาวแต่ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญใส่แล้วกินข้าวไปเลยจ้านี่ทุกคน คือมันพองแบบเนี้ยไม่อ้วนเลยนะ มันจะทำให้เราดูแบบว่าพรางหุ่นไปได้ด้วย นี่คือเหมาะกับคนที่อวบนะคะ ใส่แล้วก็จะช่วยทำให้แบบว่าไม่ได้เน้นสัดส่วน ด้วยความที่มันไม่ได้สั้นมากนะทุกคน คือสามารถใส่ไปทำงานได้ด้วยนะ ใครแบบว่าอยากใส่ชุดนี้ไปทำงานก็คือตอบโจทย์นะคะ มาที่เดรสอีกตัวหนึ่งนะคะ เดรสนี้เป็นเดรสที่ปุ่นชอบมากที่สุดในทุกตัวในนี้เลยนะ แต่ก็ใส่ยากที่สุดสำหรับคนสาวอวบนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะรัดสัดส่วนนิดนึง แล้วก็ตรงอกเขาค่อนข้างทำมาเล็กนะ เพราะว่ามันจะมีกระดุมข้างหลังเนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแน่นไปให้ปลดกระดุมนี้ออกแล้วมันจะเป็นอิสระขึ้นนะคะ คือใครที่อกใหญ่ก็จะใส่ได้มากขึ้น แต่ว่าตรงสะโพกตรงอะไรก็คือพอดีสัดส่วน เป็นเดรสที่ค่อนข้างเน้นรูปร่างนะคะ แต่ว่ามันสวยอะทุกคน เป็นเดรสยาวที่มีผ่าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วมันก็ทำให้ดูแบบว่าเออดูมีอะไรเนอะแล้วข้างหลังก็เว้าๆ แล้วลายผ้าก็น่ารัก แล้วถ้าทุกคนใส่ตัวนี้กับผ้าใบนะ เฮ้ยมันจะน่ารักมาก มันจะดูมีความแบบว่าลำลองไม่ได้แบบไม่ได้แบบหวานจนเกินไปเนาะ เอาไปใส่กับผ้าใบคือสวยเลยนะคะ แล้วก็แบบเนี่ยไปคาเฟ่ได้แน่นอนชุดนี้นะคะ สวยมากนะ เนี่ยไปเดินห้างก็ยังได้นะคะ เหมาะกับแบบใครที่แบบอยากใส่อะไรที่มันดูเพรียวๆ แล้วก็แบบยังดูมีความแบบหวานๆอยู่ แต่ก็หวานแบบอมเปรี้ยวเล็กๆเนอะ เพราะว่าแบบมีเห็นเว้าตรงนู้นตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเหมาะมากๆ เป็นเดรสที่ชอบมากมากๆเลยนะคะ ชุดนี้มาที่เดรสอีกตัวหนึ่งนะคะ จากร้านเดียวกันกับร้านเมื่อกี้นะ ที่เป็นเดรสยาวนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสั้นมาก ลายจะไม่ได้เหมือนตัวเมื่อกี้เป๊ะๆนะคะ จะคนละลายกันนะ อันนั้นจะออกแดงๆหน่อย อันนี้จะออกติดเหลืองหน่อยนะคะ ก็เป็นอีกลายที่น่ารักมาก เป็นเดรสตัวที่แบบใครอยากใส่เดรสสายเดี่ยว น่ารักน่ารักหน่อยอ่ะ มันจะมีความ detail หวานๆตรงแขนนะคะ ก็คือผูกโบเอาแบบนี้นะ ไซส์ L แบบปุ่นยังใส่แล้วรอดนะ ทุกคนดูนี่มันก็ไม่ได้ว่าโอ้โหใส่ไม่ได้หรืออะไรมันแต่ว่ามันแน่นอนมันไม่ได้ทำให้เราดูผอมเพรียวขนาดนั้น แต่ว่ายังใส่ได้อยู่นะคะ แล้วก็ใครที่แขนใหญ่อาจจะต้องระวังนิดนึง ชุดนี้อาจจะทำให้ดูแขนใหญ่ได้นิดนึงนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะ แล้วก็มันน่ารักดีนะปุ่นว่าใส่ไปคาเฟ่ก็ได้นะ ไปทะเลก็เหมาะนะคะเนี่ย แล้วก็มีความเน้นทรวดทรงองค์เอวนิดนึง ใครมีสะโพกมีก้นก็ก็คือชุดนี้ก็จะเน้นนะคะ ใครหาเดรสใส่เดี่ยวน่ารักน่ารักก็ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ หรือใครจะใส่ไปทำงานปุ่นว่าต้องมีแบบเหมือนคล้ายๆ blazer คลุม หรือว่าเป็นเสื้อคาร์ดิแกนคลุมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใส่ไปทำงานได้นะ มันไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะคะ ยังมีความแบบเรียบร้อยแล้วก็น่ารักอยู่นะ มาที่เดรสตัวถัดมากันบ้างนะคะ อันนี้เป็นเดรสอีกตัวที่ชอบมากทุกคน คือมันมีความน่ารักอะดูดิ เป็นเดรสเปิดไหล่แบบนี้นะคะ คุณหนูดูลุคหวานๆอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยอาจจะแบบว่าใส่ไปเที่ยวไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะ ใส่ทำงานอาจจะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าชุดมันจะดูแบบมีความแบบเปิดไหล่เปิดอกนิดนึงเนาะ ถ้าไม่อยากให้ดูตรงนี้โล้นเกินไปปุ่นแนะนำให้ใส่สร้อยนะคะ ซึ่งสร้อยเดี๋ยวปุ่นมารีวิวให้อีกทีละกันเนาะ ขอเป็นคลิปแยกอีกตอนหนึ่งไปเลยละกันนี่เป็นตัว P นะคะ มันจะมีแบบว่าเลือกเป็นชื่อเป็นตัวอักษรที่เราต้องการได้ด้วยนะสร้อยเนี้ยน่ารักมากเลย แล้วก็ผ้าเขามีความเป็นผ้าแบบพูดไม่ถูกลื่นๆนิดนึงนะคะ มีซับมาให้ด้วยแบบนี้นะ นี่ พอใส่ทับลงไปมันก็ไม่ได้ดูโป๊ขนาดนั้นเนี่ย ขนาดปุ่นใส่ข้างในสีดำอ่ะ มันก็ไม่ได้เห็นนะ เห็นไหม ตัวนี้เขาจะมีสองสีนะคะ มีสีนี้แล้วก็สีแดง สีแดงก็น่ารักมาก ปุ่นยังคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยจะไปจัดเพิ่มดีไหมเพราะสีแดงก็จะดูสดใสดีนะคะ ส่วนสีนี้ก็จะดูหวานๆหน่อย แล้วก็ที่สำคัญทุกคนใส่ตัวเนี้ยกินอะไรก็กินไปเลยจ้า เพราะว่าเขาไม่เน้นพุงนะ มันก็จะทำให้ช่วยพรางหุ่นของคนที่แบบอ้วนแบบปุ่นไซส์ L อ่ะใส่สบายเลยนะคะ แล้วก็คนอายุวัยสี่สิบบวกๆแบบปุ่นก็ใส่สบายเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูกระชากวัยขนาดนั้นก็คือยังใส่ได้อยู่นะคะ เป็นเดรสอีกตัวที่ชอบมากๆเลยค่ะมาที่ชุดถัดมากันบ้างนะคะอันนี้ยังเป็นเดรสจากร้านเดียวกันร้านเมื่อกี้อยู่นะ คือผ้ามันจะมีความคล้ายกับผ้าตัวเมื่อกี้เลยนะ ลื่นๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นทรงระบายแบบนี้เนาะ ไซส์ L แบบปุ่นยังใส่ได้สบายๆอยู่นะคะ ที่สำคัญกินข้าวอะไรพุงป่องก็ไม่เห็นนะชุดนี้นะ คือ work มากแล้วใส่สบายมากทุกคน เป็นเดรสสายเดี่ยวที่น่ารักนะคะ วัยสี่สิบบวกๆแบบปุ่นก็ยังใส่ได้อยู่นะ ไม่ได้ดูแบบกระชากวัยจนเกินไปนะ ไปคาเฟ่ไปทะเลไปเขาไปอะไรก็คือเหมาะเลยมาที่เดรสอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเดรสตัวสุดท้ายแล้ว แต่จริงๆตัวนี้มีสองสีนะ เดี๋ยวใส่อีกสีหนึ่งให้ดู เพราะว่าชอบมากนะคะทุกคน คือเดรสตัวนี้ปุ่นว่ามันน่ารักดี แล้วแบบเลือกไม่ถูกว่าจะลายไหนดีก็เลยจัดมาสองสีเลย เดี๋ยวใส่อีกสีให้ดูนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเดรสในร้านเดียวกันกับเดรสตัวเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะ คือเดรสร้านเนี้ยเขาจะมีความเป็นแบบหวานๆ คุณหนูคุณหนูเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อยๆนะ ตัวเนี้ยผ้าจะไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะคะ เป็นผ้าที่ค่อนข้างแข็งนะ คือไม่มีความยืดหยุ่นในตัวนะคะ แล้วก็มันก็ยังให้ความพลิ้วความระบายที่ตัวกระโปรงได้ดีอยู่ ตัวนี้ปุ่นว่าน่ารักมากเลย คืออาจจะแอบโป๊ไปนิดนึง บางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยมันจะใส่ยากไหม ตอนแรกผมก็กลัวว่าใส่ยากนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเราหาเป็นแบบเสื้อคลุม เป็น blazer มาใส่ทับแบบน่ารักมากเลยนะ อ่ะเนี่ยข้างหลังมันจะเป็น detail แบบผูกโบแบบนี้นะคะ คือมันจะตามขนาดหน้าอกเราเนอะ ถ้าเกิดขยายใหญ่หน่อยก็ไม่ต้องผูกแน่นมาก แต่ถ้าอกเล็กหน่อยก็ผูกให้แน่นหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงเอวอาจจะค่อนข้างพอดีนิดนึง เพราะผ้าเขาไม่ยืดนะ อันนี้ต้องดูไซส์ดีๆนะคะ แต่ว่าตรงพุงอ่ะทุกคน คือกินไปเลยจ้า คือแบบมันเป็นทรงปล่อยๆนะคะ คือกินข้าวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย แล้วก็คนไซส์ L แบบปุ่นไว้สี่สิบบวกๆแบบปุ่นยังใส่ชุดนี้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปใส่อีกสีหนึ่งให้ดูนะคะ เพราะว่าแบบลังเลเลือกไม่ได้ว่าเอาสีไหนดีเลยจัดมาสองสีเลยจ้า อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะทุกคน ลองใส่คาร์ดิแกนให้ดู ตัวนี้เข้ากับคาร์ดิแกนมากเลยนะ สีหวานเหมือนกันนะคะเนี่ย พอใส่คาร์ดิแกนแล้วมันก็จะช่วยทำให้พรางความโป๊ไปได้นิดนึงเนาะ มันก็จะทำให้เราแบบว่าใส่ไปข้างนอกเราไม่ได้แบบเฮ้ยขาดความมั่นใจว่าโป๊ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอมีคาร์ดิแกนก็ช่วยไว้ได้ประมาณนึงเลย อยากจะถกแขนขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือว่าแบบจะปล่อยให้เป็นแขนยาวๆก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวตอนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็คาร์ดิแกนออกแบบนี้ก็ได้ มันก็จะดูแบบหวานๆนะคะ ได้อีกลุคหนึ่ง นี่ก็จะเป็นลายผ้านะคะ มันจะมีความแบบสีหวานๆหน่อย เห็นกันครบไปแล้วนะคะกับเดรสที่ปุ่นสั่งมาจากใน Shopee ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่บางส่วนนะทุกคน เพราะว่าบางส่วนอะยังอยู่ในช่วงที่ใส่ไม่ได้ เพราะว่าซื้อตอนผอมนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาทำให้ในคลิปหน้าหรือว่าเป็นตอนต่อๆไปแทนละกันเนาะ แล้วก็ยังมีใน part อื่นอีกนะ เช่นเป็นพวกเสื้อกางเกงกระโปรง accessory ที่ช็อปมาจากใน Shopee ยังมีอีกเยอะหลายตัวเลยก็ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้ปุ่นมา รีบทำตอนใหม่ให้ดูกันเลยนะคะ เพราะว่ายังมีเป็นแบบพวกเสื้อเวสเนาะเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมเลยเป็นเสื้อกั๊กอะที่มันเป็นแขนกุดนะคะ ก็คือแบบโอ้คุณจัดมาเยอะมากจากใน Shopee น่ารักหลายตัวมากๆเลยนะ ก็อยากมาทำรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครอยากดูคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เดี๋ยวรีบมาทำให้นะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไปนะ ปุ่นก็ขอพูดนิดนึงว่าการแต่งตัวมันไม่ได้มีถูกมีผิดนะทุกคนคือมันเป็นสไตล์ของแต่ละคน แล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่มีความมั่นใจอย่างปุ่นก็เป็นคนนึงที่ขาดความมั่นใจ แต่ว่าถ้าชุดไหนเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วเราสวยอะเราชอบมันอะก็ให้มั่นใจไปเลยนะคะแล้วใส่มันไปเลยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าว่าเฮ้ยแก่ไปไหมใส่ชุดนี้หรือว่าเป็นไปไหมอ้วนไปไหมเราไม่ต้องไปแคร์คำพูดคนอื่นนะคะ เพราะว่าร่างกายมันก็คือร่างกายของเราตัวของเราเอง อยากใส่ชุดไหนใส่แล้วมั่นใจใส่เลยนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยจะดูดีได้เนี่ยก็คือความมั่นใจเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะพอเรามั่นใจทำให้ใส่ชุดนั้นออกมาได้สวยมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคลิปนี้น่าจะยาวมากๆแล้วนะทุกคนก็เป็นแค่ part บางส่วนของการแต่งตัวนะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้อีกเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะเดี๋ยวปุ่นมาทำคลิปตอนหน้าให้นะ วันนี้ปุ่นไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Perfect strangers, just the two of us. 침묵 속에 대화 till the sun.